สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family ศรีทับไทยนะครับผมวันนี้นะครับ พามาชมขบวนแห่ช้างเข้าเมืองนะครับผม งานเลี้ยงโต๊ะจีนอาหารช้างนะครับผม ในปีนี้นะครับโอ้โหดูช้าง มากมายหลายเชือกนะฮะ ออกมาแล้วครับเชือกไหนบ้างเนาะนี่มีแต่ช้างดารา ขบวนยาวๆครับผมวันนี้ อ้าวปลาเล่น ไปไงไปไงปลาเล่น
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับงานสุรินทร์
มาแล้วครับผม โอ้ช้างเด็ก ขบวนก็สวยงามนะครับผม วันนี้มาในชุดเขียว โอ้ทีมงานของเรามาแล้วครับตอนนี้ พลายหนุ่มเสกพลายทองคำ พลายขวัญเมืองนะฮะ ยิ่งใหญ่สวยงามครับผม โอ้ลุง อยู่นะแม่บ้าน บ้านที บนยาวๆครับผม โอ้ นะลุง มาแล้วครับ สวยงามสวยงาม เออ ก็คือเดี๋ยวมาใส่โยนะไว้ ครับ ครับผม
อยู่ภาษามา
ได้เจอ FC ด้วยนะครับ คุณพี่อะไรครับ
ชื่อหนูแดงค่ะ
คุณพี่หนูแดงนะครับนี่เคยไปเยี่ยมที่บ้านไหม
ค่ะ <laughs> ไม่เคยค่ะไม่เคยเพราะว่าเป็น้ไอโควิดเราก็ไม่กล้าไปเนาะ
โอ ครับไม่เป็นไรครับผม
ค่ะ
โอ้ได้เจอกันนะครับนี่จับมือกันด้วยโอ้
ค่ะ ดีใจมากค่ะดีใจมาก
ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับผม ช้างก็เยอะมากครับวันนี้นะฮะโอ้โห ช้างไม่ได้มาครับผม ไม่ได้มาครับ
อืม
ก็เลยมา
มา
ถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ FC ได้ชม
ค่ะค่ะ
เอาไว้เด้อ วันที่26เด้อ27 27 27เดินทาง รู้ละเลยเนาะ
เลย
ขอตัวกันนะครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม นำโดยพลายหนุ่มเสกนะครับผม เดินมาแล้วครับพลายทองคำ สวยงามสวยงาม ขบวนยาวๆนะฮะวันนี้ ตอนนี้ก็ ขบวนช้างกำลังจะเดินทางเข้าไปที่ หน้าอนุสาวรีย์นะครับผมท้าวพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ ตีโค้งไปแล้วครับสวยงาม
แฟนคลับหรือว่า FC เยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ
มาถึงหน้างานแล้วนะครับผมหน้าอนุสาวรีย์
แนะนำหน่อยไหม
ท้าวพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับผม
ไม่ว่าจะเป็น ช้างพลายดาวไหนพลายดา
กระดาษชูมือหน่อยชูมือหน่อย
ว ชูงวงหน่อยชูงวงหน่อยพลายยอดทอง
เลือดล้าง
เบอร์พลอย
อุ้มบุญ
สมบูรณ์
โมเม โมเม บัวบานครับบัวบาน
บัวบานครับอยู่ไหนครับบัวบาน
ครับ
พลายรัชตะนะคะ
นี่
พลายน้ำโชคพลายน้ำโชคพลายน้ำโชค
คือ FC นะครับ แล้วที่ตามมานะฮะจาก
พลายแสนคูณ
และจะมีหลายๆท่านนะฮะท่านของถิ่นจังหวัดท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสุรินทร์
มาอีก ระลอกหนึ่งนะคะ
สาธุเด้อท้าวพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางเอ้ยในคนเจ้าจะถ่ายคลิป
ค่ะในตอนนี้นะคะก็ขอ ต้อนรับนะคะขบวนช้างจาก
เราปลอดภัยเด้อ
บริเวณที่เราตั้งจุดแล้วก็เคลื่อนผ่านมานะคะนำ
ครับ
ข้าราชการท่านผู้ใหญ่แล้วก็แขก VIP ของเรานะคะแขกผู้มีเกียรติเข้าสู่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง
ครับ มาถึงเลยครับก็อีกคนหนึ่งที่สวยสวยมองไปนะครับ
ช้างเยอะมากเลยนะครับ
มองไม่ชัด
ท่าน
วันนี้
นะคะ
ประธานสภาผมครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับคุณธัญพรมุจริพร
สวยมากค่ะวันนี้ผ้าไหมสวยมาก
และก็ท่านสจปฏิภาณปฏิรัตนานนท์นะฮะก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะทยอยกันเข้ามานะคะสำหรับ
แขก VIP
VIP นะคะ
นะแต่บางท่านก็อยากนั่งบางท่านไม่อยากนั่ง
อย่างแน่นอนค่ะ
ครับตอนนี้ก็หลายท่านก็กำลังชม เรื่องราวของขบวนต่างๆนะครับกำลังเข้ามานะครับ
สวยงามมากครับผม
นี่คือขบวนพระเศวตคู่บารมี ศรีกษัตริย์ไทยครับกำลังเข้ามานะครับ ก็จะมี
ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวน
เป็น
ช้างเผือกนะคะ
โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ ผู้ถือป้ายจากโรงเรียนสิรินธรนะครับและจะมีช้างพลายเคนแต่งกายเป็นช้างเผือกครับปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ
Ladies and gentlemen, please welcome the procession of the white elephant.
接下来的游行就是白象游行。
神聖な白象のパレードが入ってきました。
ครับสำหรับการแต่งกายก็คงจะประกอบด้วยพราหมณ์นะฮะ9 คนจากตุรงคบาท4 คนเครื่องสูง4 คนบังศูนย์2บังแทรก2ฉัตร4ธง3ชาย2แล้วก็ดอกไม้20 คนครับโดยผู้ร่วมขบวนจากวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ
แต่งกายเป็นช้างเผือกนะคะซึ่งช้างเผือกก็ถือว่าเป็นช้างที่เป็นคู่บารมีของพระมหากษัตริย์หลายยุคสมัยค่ะหากพระองค์กษัตริย์ใดมีช้างเผือกไว้ครอบครองมากก็จะเป็นสิ่งนะคะที่พระองค์นั้นคชลักษณ์ของช้างเผือกก็มีนะคะ
ดูขบวนสวยงามครับ
ชายใหญ่มันงา งาใหญ่สั้น ชายหลังมีงวงมากมีสองหางคล้ายดอกบัวแดงนะคะนี่ก็คือการแต่งกายแห่ช้างเผือกนะคะ ซึ่งเป็นช้างเผือกเป็นคชลักษณ์ของชาติค่ะ
และนี้กำลังเข้ามานะครับตรงฐานนักเรียนขบวนทศหัตถีเกรียงไกรก้องล่านะครับ
ยังมีอีกหลายเชือกนะครับผม ที่กำลังเดินทางเข้ามานะครับ
ผู้ถือป้ายนะคะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนสิรินธรค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนยุทธหัตถีเกรียงไกรก้องฟ้าค่ะ
ผู้ร่วมขบวนก็จะมีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ครับ
Ladies and gentlemen, please welcome the white elephant. His name is Pai Kien.
接下来的游行就是现场打针的游行，这是我们非常有名的一个
ขบวนยาวๆนะครับวันนี้
用大象打针。
ก็
ทีนี้ パレードが入ってきます。
ขบวนค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ And ladies and gentlemen, in front of the stage is the procession of the tug of war.
วันนี้พาชมขบวนช้าง
ค่ะเป็นขบวนช้างศึกนะคะ
ยาวๆนะครับผม
ยุทธหัตถีเกรียงไกรก้องล่านะคะคนนะคะทหารถือโล่ดาบ40คนและผู้คุมขบวน
สวยงามนะครับ อันนี้ชาวกวยครับ
เป็นธงแข่ง
ชาวกวยชาวกวย
ที่จะเป็นสถานที่ไปชมได้ในวันพรุ่งนี้นะ25 หรือว่า26ครับที่สนามชัยช้างสุรินทร์นะครับ
แล้วก็
ไม่ได้มาครับผม
โอ้ยท่านเอาเปรียบเพื่อนนะ
ครับ <laughs> ปีหน้าปีหน้า
ในงานแสดงช้างซึ่งยิ่งใหญ่แล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งเลย
โอ้
Saturday and Sunday we will have
นางงามหรือเปล่าครับ
นางงามสุรินทร์ครับนี่
ฮะ
นางงามสุรินทร์ครับ
ถ่ายนางงามหน่อย จอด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 
อ๋อ จบไปครับข้างหลังไล่ด่าครับ
ชื่ออะไรครับ
น้องโมนานางสาวสุรินทร์
ครับสวยครับสวย
โมนาเนาะนางสาวสุรินทร์โมนานะครับ
ครับอันนี้น้องอะไร
นี่น้องมาดิครับ
ไม่นี่น้องอะไรนี่
เราจัดอาหารไว้ให้ช้างร่วมกัน
<laughs> เราก็ยังอยู่ที่ขบวนของช้างนะครับ
นี้นะครับการจัดอาหารปีนี้จะแปลกกว่าทุกปีเพราะเราจะมีการ
กำลังจะแห่เข้า หน้าอนุสาวรีย์ท้าวพญาสุรินทร์ภักดีศรีนงจางวางนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
เว้นระยะให้ช้างเช่นกัน
ตามผมมาเลยนะครับ โอ้นี่โซนวัยรุ่น ครับผม โอ้ วันนี้เราเห็นกันหลายๆเชือกครับผม ครับไม่ได้มาครับไม่ได้มา โอ้ ยังไม่สุดนะครับขบวนช้างวันนี้ ครับผม ครับโอ้ ครับอ้าวสวัสดีครับ มานบ่
ไม่ได้อะไรเลยครับ
คือว่าไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้แท็กซี่เลย
โอ้หมานขอให้มันหมานครับ ครับผม โอ้ปีนี้ไม่ค่อยสะดวกเลย เอกสิทธิ์ไม่ได้มาบ่ ฮะ โอ้ตกมัน โอ้พลายอะไรครับนี่ อ๋อนี่บ่อสุทอง โอ้งายาวเร็วเนาะ ยาวแต่งาตัวเล็ก เดี๋ยวก็ใหญ่ โอ้ขบวนช้างยาวๆครับวันนี้ ชมไปเรื่อยฮะ ชมไปเรื่อยชมไปเรื่อย
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับประกอบพิธีเส้นสารประกรรมบริเวณหน้าโขลงช้างประกอบพิธีโดยหมอช้างจากศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านตะกลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์4ท่านก็จะมี
ตอนนี้ช้างก็ ทยอยกันมา ทานผลไม้ร่วมกันนะครับ
ครูบานะฮะจะน้อยครับก็จะมีคุณพ่อบุญมาแสนดี
ค่ะ ปีนี้อายุ 97แล้วค่ะ 97
96 96 อายุ97 ครับพ่ออินแสนดี
อายุ
87 ปี
ค่ะ
พ่อมาซับมาก76 ปีแล้วก็พ่อหนุ่ยสารงามหรือหมอจาครับ83 ปีนะครับ
ค่ะ สำหรับในส่วนของตำแหน่งหมอช้างนั้นเดี๋ยวเราจะกล่าวให้ทราบนะคะว่ามีความสำคัญอย่างไรในระหว่างนี้นะคะขอเรียนเชิญ
ว่า
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีพร้อมทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะแขกผู้มีเกียรตินะคะได้ร่วมพิธีเส้นผีประกรรมณศาลประกรรมนะคะ
ช้างทยอยกันไปกิน ผลไม้นะครับผม
เรียกว่าเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวช้างค่ะ
次は、千ピカパンピカパンという儀式を行います。
ปีนี้คนก็นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
象狩りの前にいつも行われる神聖な儀式です。
Next will be the ceremony of Pakam ritual ceremony. There are many ranks of elephant caretaker or elephant master.
接下来，四年组长作为今天的主席来巴干城典礼记忆，这是我们四年族和古埃族对大象最重要。
ได้รับการแต่งตั้งแต่ยังจับช้างป่าไม่ได้เลย ส่วนม้าก็คือผู้ช่วยหมอช้างซึ่งจะนั่งอยู่
นี่คือช้างเผือกนะครับผม
ท้ายของช้างต่อทุกเชือกในการออกคล้องช้างหรือโกนช้างนั่นเองค่ะ
ครับก็จะเป็นหน้าที่ของทางหมอเชิญครับ
อยู่จ้าเด้อแม่อยู่จ้าอยู่ความเจ้าเด้อ อยู่เท่าอยู่สวนเลยที่ไปอุปจามือน้อยตอนตลอดปลอดภัย อันกี้ประกันได้วันจาเป็นได้การแห่งกันลาบเลยอยู่เท่าเท่าโทเธอชวนมา อยู่เท่าทุก
มือได้มือเป็นลาวเงินนัก
เลย สุขสาควันเจ้า
พิธีไหว้
ตลอดปลอดภัยเลยฮะ
ผีประกำนะครับผม ตอนนี้
อันอยู่เย็นเป็นสุขเลยอยู่เศร้าอยู่ตัวเลยลงวันจะจ้าลงวันลงเจ้า
เริ่มขึ้นแล้วนะครับ โดยหมอเฒ่า
แบบนี้ภาษา
มากมายหลายท่านนะครับผม เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อยู่จ้า จงมาอยู่เท่าดู
เส้นไหว้
อยู่เท่าโอ
พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
้ยอยู่จ้าเลยกูบ้าพึ่งเลย กระบอกพื้นกูบ้าพื้นจ้าแล้วก็เลยพื้นปอสอกคนนะคนเลยเลย คนเจ้าแค่นี้ที่การวันว่าจิบว่าแทงก็สนามเจ้าว่าเฮ้ย อันคนแม่ได้วันคนในวันตัวตัวละ
วันเจ้าเนาะในวันเสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นกำไร
วันเจ้าจอยจ้าวันเจ้าการแข่ง
คอยไปได้เหตุก็ลาคอยมีการพูดไปเดินเนื้องานนี้ตลอดปลอดภัย้ให้ก็เพียงตลอดได้เด้อ
จ้าได้เดิน ไปจ้าจงวันเดิน โอ ยจ้าก็ ลาเจ็บ เจ้าคนแค่กันโตได้เลย
โอ้
ครับเลย
ครับ
จ้าบุ
มันไหมมันไหม
ครับขณะนี้หมอประกำกำลังทำพิธีเส้นศาลประกำนะครับ ก็จะมีการเสี่ยงทายด้วยนะครับ การเสี่ยงทายก็จะมีการ ดึงพานกัน
在一起的地方，所以呢，就是一种重要的典礼的。
ขณะนี้นะคะท่านประธานและแขกผู้มีเกียรตินะคะก็กำลังอยู่ณบริเวณศาลประกำเมืองนะคะมีพิธีเส้นผีประกำนะคะณศาลประกำเมือง
ช้างก็กำลังจะรวมตัว ทานผลไม้ร่วมกันนะครับผม
ซึ่งเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะคะผู้ประกอบพิธีคือหมอช้างรุ่นสุดท้ายของโลกนะคะนำโดยพ่อหมอบุญมาแสนดีนะคะซึ่งเป็นหมอช้างนะคะที่อาวุโสสูงสุดในขณะนี้นะคะ
กับการกระทำอะไรก็ตามในจังหวัดสุรินทร์นะครับหากเราทำบริเวณอนุสรณ์ช้าง หรืออนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีราชจองหวางเราก็จะมีพิธีเส้นศาลประกำกันทุกๆครั้งครับเพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคลและก็งานนั้นราบรื่นครับ
สวยงามมากนะครับ
Ladies and gentlemen, the great master that performed the ritual ceremony is Mr. Bunma Sandi. He is 96 years old, and then he is the last great master of the Mahout.
อีกสักครู่หนึ่งนะคะหลังจากที่ท่านประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านสุรพงษ์กิตติพัฒน์พิบูลนะคะได้นำคณะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และแขก VIP ได้เส้นศาลประกำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านก็จะได้ขึ้นมาเลี้ยงอาหารช้าง
ปีนี้ช้างก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม
ที่บริเวณเวทีกลางแห่งนี้นะคะในส่วนของท่านผู้มีเกียรติหรือว่าท่านนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณแห่งนี้ท่านก็สามารถที่จะเลี้ยงอาหารช้างได้ซึ่งในปีนี้เราจัดในแบบ New Normal นะคะเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็จะมีการจัดโต๊ะเว้นระยะห่างท่านเองนะคะก็ต้อง
ตอนนี้เราเจอกับพลายขวัญเมืองนะครับ
เดี๋ยวจะพาหูแบนมาด้วย
คุณพ่อเล็กคุณพ่อเล็ก ได้กี่เที่ยวแล้วลุง
เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ ยังไม่หยุดอยู่ครับ
ตกลงว่างไหมวันที่14เนี่ยกุมภาพันธ์อ่ะ
ว่างครับ
ว่างใช่ไหม
ครับ
ไปอกสารเลยกลับบ้าน มึงสิกลับตัวบ้าน
ครับผม ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ไปหารถแล้วนะครับ เดอะแก๊งครับเดอะแก๊ง
ครับผม โอ้มีเอฟเฟกต์ด้วย มีเอฟเฟกต์ด้วยเห็นไหม ไว้ไม่ล้นแล้ว
ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม ก็ฝากพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Family SRITHAPTHAI ของเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Let's go ก่อนจะกลับบ้านนะครับ เราขึ้น สามล้อคุณตาเนี่ยครับ คุณตาชื่ออะไร
ชื่อเหมาครับ
คุณตาเหมานะครับ วันนี้จะอาสาส่งเราไปที่รถของเรานะครับผม รถจอดที่น้ำพุนะครับ วันนี้ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยครับ Let's go ตอนนี้เรา มุ่งหน้าไปที่น้ำพุนะครับ ไปขึ้นรถของเรานะครับผม เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งในทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศ ช้างแห่เข้าเมืองนะครับ วันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ